วันนี้เรามาทำน้ำยาปูกันนะจ๊ะ ขั้นแรกเราก็เอาปูไปล้างแล้วก็แกะ เอานุ่มมันออกนะจ๊ะ แล้วเราก็มาตั้งน้ำทิกันเลยจ้า ใส่หางกะทิไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงจ้า เครื่องแกงน้ำยานะจ๊ะ แล้วตามด้วยเคยจ้า แล้วก็คนให้เข้ากันนะจ๊ะ น้ำที่เราออกจากตู้เย็นเลยเป็นก้อนสักนิด รอให้น้ำเดือดแล้วเราใส่ปูที่แกะล้างเรียมล้างสะอาดแล้วนะจ๊ะ รอสักแป๊บ ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อย น้ำตาลปี๊บสักนิด แล้วก็ผงนัวน้อยๆ กำลังเดือดนะจ๊ะ แล้วก็ใส่หัวกะทิไปจ้า ใส่หัวกะทิไปแล้วรอให้เดือดสักแป๊บนะจ๊ะ ชิมรสตามชอบเลยจ้ะ ใส่ส้มแขกสักชิ้นสองชิ้นนะ เพื่อความเข้มข้น ไม่ต้องใส่ให้มาก เป็นอันว่าน้ำตีหัวที่เดือดแล้วสุกแล้วจ้า น้ำยากะทิ น้ำยาปู เอาเตรียมเก็บผักจ้า เก็บผักข้างบ้านจ้า ยอดมันปูจ้า ลูกเขือพวงจ้า ลูกเขือเปาะจ้า มุ้ยจ้า สะเดามาเลจ้า ยอดอมจ้า เตรียมตัวกิน ขนมจีนใส่ชามเข้า น้ำแกงปูราดเข้า ราดให้มันโซกๆไปเลยจ้า ขนมจีนนี่ต้องกินให้น้ำท่วมสักนิด กินแห้งๆเดี๋ยวมันไม่อร่อย ผักข้างบ้านที่เราเก็บมาม้วนๆกินๆเข้าไป อันนี้เมนู ประหยัด หรือของในตู้เย็นมาทำ เก็บผักข้างบ้านผักเราไม่ได้ซื้อมาจากร้านนะจ้าวันนี้เก็บผักข้างบ้านมากิน น้ำยาปูตัวนะจ๊ะ บ้านนี้ถนัดกินน้ำยาปูเป็นตัวไม่ชอบกินแบบเนื้อ ถ้าใครชอบแบบเนื้อก็ซื้อแบบเนื้อมาแกงได้นะ แต่แบบตัวมันจะ ปูมันจะหวานมีรสชาติว่า กินก็ได้ทิ่มปากกันไปมั่ง น้ำหูน้ำตาก็ไหลไปพลาง เพราะว่าแกงปูเป็นตัวมันจะเครื่องมันจะเกาะตามตัวปูเวลาดูดมันจะแซ่บๆปากหน่อยๆมีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นว่าเปลือกปูทิ่มปากกันไม้กัน แต่ไม่จ้าไม่ทิ่มจ้า เซียนจ้าเซียน เซียนกินปูนะจ๊ะ กินผักพวกนี้เลยจะทำให้สวยนะจ๊ะ พอเป็นผักที่ปลอดสารจ้ะ กินผักเยอะๆ ร้อยไม่ร้อยแล้วจ้า แล้วเองนะจ๊ะว่าร้อยขนาดไหน น้ำหูน้ำตาก็ไหลกันไป กินไปก็ซื่อสัตย์ไป แต่ก็ไม่ยอมแพ้นะ กินจนหมดถ้วยอ่ะ กินปูจนหมดถ้วยเลยจ้า